สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับ บ้านหลังนี้ทรงปั้นหยานะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนนะครับทรงปั้นหยา บ้านร้านทวีทรัพย์เรือนไทยในกาญจนบุรีครับหลังนี้ขายหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท หลวงกิจ Channel เอามาฝากเวลาลูกค้าซื้อบอกว่าดูมาจากกิตตินะครับเดี๋ยว ลดได้ครับลดได้เยอะเลยครับนี่ วันนี้กิตติก็ต้องขอบคุณมากที่ดูคลิปนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะครับร้านทวีทรัพย์เรือนไทยร้านเจ๊ติ๋ม นะครับเจ้าแม่แห่งการทำบ้านนะครับหนึ่งซุ้มบันไดครับนี่ระเบียงอยู่ตรงกลางตัวบ้านนะครับแล้วก็มีตัวเชื่อมนะครับตรงนี้เชื่อมระหว่างตัวบ้านหลังใหญ่กับมาเรือนรับรองครับนี่เรือนรับรองนะ นี่ใหญ่มากครับพื้นที่ฮะ ก็ถือว่าใหญ่ นะฮะ ใหญ่มากๆพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าครับอยู่ที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ประมาณเจ็ดสิบสามฮะ คือมุก มุกยื่นออกมาด้วยครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ชี้เป้าซื้อบ้านนะฮะ อันนี้ใครสนใจก็โทรหา ร้านทวีทรัพย์เรือนไทยครับกิตติก็เอามาฝากเพื่อนๆครับวันนี้ก็ อีกแล้วครับที่กิติมาถ่ายให้เจ๊ติ๋มนะฮะอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีครับ เจ๊ติ๋มอยู่วงการบ้านไม้เนี่ยโอ้โหหลายปีครับท่านผู้ชม นี่ฮะ อันนี้ก็คือ ฝาบ้านนะครับฝาบ้านลักษณะการทำมาเป็นฝาประกลนะครับฐานล่างนะฮะฐานล่างดูการวางรอดแน่นเป๊ะเลยท่านผู้ชม นี่ฮะรอดนะ วางรอดแน่นนะ นี่เสานะเสาธรรมชาติเป็นเสาไม้สัก เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในบ้านนะครับด้านในบ้านนะฮะ มีนั่งร้านขวางอยู่แต่ทำได้นี่เกือบ เกือบเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ที่ประมาณสักเกือบแปดสิบห้าหรือเก้าสิบประมาณนี้ท่านผู้ชม นะฮะแต่ว่ากำลังลงสีบางส่วนแต่บางส่วนกำลัง เก็บรายละเอียดเก็บตกนะฮะหน้าต่างยังไม่ใส่ประตูก็ ยังไม่ได้ใส่ครับผมให้สัก แปดสิบกว่าๆนะฮะนี่ก็ ซุ้มฮะซุ้มทางเข้าบ้านนะฮะซุ้มบันไดครับ นี่ฮะกำลังเก็บตีโคกตีมอบอยู่ฮะ นี่บันไดครับห้าขั้นครับ บันไดห้าขั้นนะครับชานพักนี่กว้างขวางเลยท่านผู้ชมขึ้นมาถึงก็จะมีนั่งได้มานั่งอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ลักษณะการทำ ร้านของทวีทรัพย์เรือนไทยครับวันนี้กิติชี้เป้าซื้อบ้านครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังไม่เก็บรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมนะฮะหยดน้ำบางตัวก็ยังใส่ไม่หมดกันนี่อย่าว่านะ อ่า ขึ้นมาถึงก็เจอบันไดห้าขั้นนะ นะครับนี่ขึ้นมาแล้วนะ นี่คือระเบียงนะครับระเบียง วันนี้ก็เจอนะครับดีฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่ก็ห้องนอนนะครับระเบียงนี่ตรงหน้าห้องนอน นะ วันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับห้องนี้ก็ถือว่าประมาณสามคูณสาม นะอาจจะอ่อนนิดนึงฮะ สามคูณสองแปดประมาณนั้นนะท่านผู้ชมคือก็จัดสวนไอ้เป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่นี่ใหญ่กว่าปกติ นะครับนี่คือฝ้าเพดานนะ นี่ฮะห้องที่เห็นนะขวาเนี่ยตีบางใบฮะ แต่ด้านนอกนะจะตีเป็นฝาปะกลอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฝาปะกล ยังไม่ได้ลงสี สียังพื้นที่บางพื้นที่ยังลงไม่หมด เนี่ยออกจากห้องนอนหนึ่งก็มีตัวเชื่อมนะครับนี่มานี่เลย ตัวเชื่อมมาเรือนรับรองอีกหลังหนึ่งฮะติดกันเชื่อมต่อติดกัน นะครับ พื้นที่ใช้สอยนี่เยอะเลยครับขอโทษที่ผมต้องก้มกล้องนะฮะก้มกล้อง เพราะว่าโอ้โหนี่ฮะถ้าสามคูณสามก็แบ่งไปทางข้างหลังอีกห้าสิบด้านข้างข้างละห้าสิบ อ่ะสี่ฮะ สี่คูณสามเมตรห้าสิบ นะสี่คูณสามเมตรห้าสิบเอาตัวเรือนนะครับนี่ เหลี่ยมเป็นแปดเหลี่ยมเลยครับตีกว่าห้องเป็นแปดเหลี่ยมเลยเหมือนฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานเป็นแปดเหลี่ยม อันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าใจผิดนะ ยังไม่เก็บรายละเอียดหมด นะครับเดี๋ยวเราไปขอก้มกล้องหน่อยนะฮะกล้องขากล้องยาวอ่าไปออกจาก เรือนรับรองถือว่าเรือนรับรองเป็นห้องรับแขกตรงนี้ก็เป็นห้องโถง นะอาจจะวางข้าวของได้แล้วก็วางโซฟาได้อีกนะเดินมานะนี่ก็เหลี่ยมด้วยนะเห็นไหมมุกยื่นออกไป เหลี่ยมทั้งซ้ายทั้งขวากลายเป็นกว้างๆนะท่านผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยทำมุกเหลี่ยมออกไปบ้านเหลี่ยมออกไป นะครับยังไม่ได้เสร็จนะครับนี่นี่ไหมห้องนอนใหญ่เลยครับ นี่ห้องนอนใหญ่เลย นี่ครับบริเวณห้องนอน นี่นะพื้นบ้านนะฮะพื้นห้องพื้นห้องพื้นห้อง นะครับเนี่ยมุกยื่นนะท่านผู้ชมดู เนี่ยเดี๋ยวมุกยื่นนะเนี่ยก็ยังไม่เก็บรายละเอียดหมดนะครับเนี่ยหน้าตรงหน้าต่าง นี่นะท่านผู้ชมดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูห้อง ห้องครัวครับนี่ห้องครัวอยู่นี่ฮะขนาดสี่เมตรนะครับสี่คูณสอง นะครับสี่คูณสองนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ หน้าต่างเรายังไม่ใส่หน้าต่างนะครับ ฝ้าเพดานเขาเป็นแนว เรียบตามหลังคานะฮะนี่ห้องน้ำฮะสองสองเมตรนะฮะ สองคูณสองฮะตีสมาร์ทบอร์ดไว้นี่ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หลวงกิจ Channel ด้วยและกดติดตามและอย่าลืมบอกเจ๊ติ๋มนะครับถ้าเกิดว่าสนใจบ้านก็บอกว่าดูมาจากกิตินะครับ อ่าเจ้าของช่องชื่อว่ากิติพี่ก็บอกว่าดูมาจากกิติเขาจะลดราคาให้ฮะต่อรองได้ง่ายได้หลายฮะ ผมว่าหลายหมื่นอาจจะหลักแสนก็ได้ใช้ความสามารถครับ วันนี้ผมไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ